สวัสดีครับ KSL RidingSkill ครับ กลับมาพบกับทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ช็อป ซึ่งรอบๆตัวผมก็อาจจะเห็นแล้วว่ามันมีทั้งเสื้อแจ็คเก็ตมีถุงมือนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของกล่องอเนกประสงค์ติดรถนะครับและนี่ผมอยู่ที่ช็อปของ BIKEMATE นะครับ ซึ่งมีแบรนด์แข็ง แบรนด์นึงเลย ก็คือ GIVI ที่ทั่วโลกรู้จักกันนะครับ ผ่านทางหลายๆสื่อนะ ใหญ่สุดก็น่าจะเห็นผ่านทางรถแข่ง MotoGP นะครับ ซึ่งเขาเป็นสปอนเซอร์ต่อเนื่องกันมานานหลายปี สำหรับนักเดินทางที่จะบอกว่าไงเดียคือคนที่ชื่นชอบการขี่มอเตอร์ไซค์จริงๆ แล้วไม่ได้ขี่แค่ระยะทางใกล้เนี่ย มันจะมีอยู่ อันนึงอ่ะที่แนะนำว่าควรจะหาติดรถติดตัวเอาไว้นะครับ นั่นก็คือชุดกันฝนครับ ชุดกันฝนเนี่ยความจำเป็นของประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตามฤดูกาลบางคนไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบขี่ลุยฝนเปียกๆอะไรก็อันนั้นรสนิยมส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดมีหน้างานที่มันยังไงก็ต้องไปหรือว่ากำหนดแล้วนัดแล้วต้องไปหรือขี่เป็นอาชีพอย่างเช่นผมเป็นต้นเนี่ยมันถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นนะครับ แล้วก็การที่จะเลือกใช้ชุดกันฝนสักชุดหนึ่งเนี่ยมันควรจะต้องดูอะไรบ้างนะครับ วันนี้มีชุดกันฝนของ GIVI มาแนะนำกันนะครับ ตัวนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ จากสเปคที่มีอยู่ของตัว Product เองนะครับ แล้วก็ หลังจากที่ผมได้มาเจอตัวจริงวันนี้ผมก็รู้สึกเลยว่ามันมี first impression หรือว่าสัมผัสแรกที่น่าประทับใจมากๆ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันเลยดีกว่านะครับ อยู่ตรงนี้แล้ว นี่ครับเป็นเสื้อนะครับของ GIVI เนี่ยเขาจะจัดเป็นชุดนะครับ เป็นเสื้อ แล้วก็กางเกง จะไม่มีฮู้ดนะครับ จะเป็นเฉพาะเสื้อและกางเกงนะครับ ที่ผมอยู่ในมือผมเนี่ยเป็นชุดที่เป็นสีเสื้อแดงใส่คู่กับกางเกงสีดำ นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลือกนะ สำหรับคนที่อาจจะไม่ชอบใจสีก็จะมีชุดที่มันเป็นสีน้ำเงิน ซึ่งชุดสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะให้กางเกงกับเสื้อเนี่ยสีเดียวกันเลยนะครับลองดูว่าใครชอบสไตล์ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวเสื้อกันฝนกันนะครับ อันนี้หลังจากที่ผมเห็นตัวจริงแล้วผมหยิบจับผมรู้สึกว่า ของเขาน่าพกพานะ เพราะว่ามันเป็นวัสดุที่ไม่ได้หนา น้ำหนักมันก็เลยไม่มากนะครับ แล้วก็ดูแล้วความซับซ้อนไม่เยอะ ไม่มีลูกเล่นอะไรที่แบบว่ามันจุกจิกเกินจำเป็นนะครับ อันนี้หลักๆเลยน่าจะเน้นในเรื่องของการป้องกัน น้ำนะครับ นี่ก็ลวดลายก็เรียบง่ายนะครับ สีแดงนี่แดงสดโดดเด่นมาก แล้วก็จะมีสีเทาที่เห็นเนี่ย สีเทาที่เห็นเนี่ยครับจะเป็น ตัวสะท้อนแสง นะครับจะทำหน้าที่เป็นแถบสะท้อนแสงไปในตัวด้วยนะไม่ได้มีแบบขีดๆไว้เป็นลวดลายเฉยมันใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับเพราะว่าจำเป็นนะเวลาเราขี่ลุยฝนเนี่ยการมองเห็นของคนอื่นที่จะมีต่อจุดเล็กๆมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆของเราเนี่ยมันจำเป็นนะครับอย่างน้อยเขาก็พริบไฟมาเห็นสะท้อนแสงแวบนะครับหรือถ้าเราจะต้องหยุดรถแล้วเดินไปนู่นมานี่เข้าห้องน้ำห้องท่าอะไรเงี้ยนะครับการมีวัตถุสะท้อนแสงแถบสะท้อนแสงแบบนี้มันก็จะช่วยเรื่องความปลอดภัยแหละเนาะ มาดูครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบ ไม่จ้ำนะครับเอวไม่จ้ำแต่ว่าแขนจ้ำครับเป็นแขนจ้ำนะแล้วก็ที่แขนเนี่ยจะมีเวลโครนะครับเป็นตัวที่สามารถปรับระดับให้กระชับได้นะครับอีกท่อนหนึ่งก็คือแขนท่อนบนนะครับตัวนี้สามารถรัดช่วงต้นแขนให้กระชับได้เช่นกันนะลดการกระพือตีของลมนะครับ อันนี้จำเป็นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือกระชับรัดลำตัวครับก็จะมีแถบเวลโครที่รัดข้างลำตัวด้วยเหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะใส่ให้มันกระชับได้มากที่สุดเพราะคนขี่มอเตอร์ไซค์จะรู้นะว่าถ้าใส่หลวมใส่ใหญ่เนี่ยปัญหาเลยคือลมตีนะครับลมตีแล้วมันก็จะสะบัดปุ๊บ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 นะครับไม่สบายตัวไม่คล่องตัวนะครับต้านลมนะ มาดูต่อครับ ที่ซิปด้านหน้าเดี๋ยวดูคอก่อนเลยเพราะนะครับที่คอเนี่ยจะทำเป็นลักษณะทรงคอทรงสูงนะครับผมลองดูแล้วเมื่อกี้นี่ปิดคุมได้แบบเยอะมากเพราะว่า ช่องคอนี่แหละมันเป็นจุดอ่อนหนึ่งของคนขี่มอเตอร์ไซค์ที่ผมว่าควรจะได้รับการป้องกันมากที่สุดทั้งจากสายลมและสายฝนโดยเฉพาะไอ้เม็ดฝนเนี่ยคือถ้าเราวิ่งปะทะแล้วเม็ดฝนมันตำผิวหนังเราเนี่ยเจ็บนะครับฉะนั้นเนี่ยไอการที่มันปิดคุมมาได้สูงๆเนี่ย มันเป็นเรื่องดีแน่นอนซึ่ง GIVI ก็ตอบโจทย์ตรงนี้นะครับออกแบบมาให้ปิดตัวส่วนของลำคอได้สูงมากนะครับ เปิดออกมาปุ๊บนี่ครับรัดให้กระชับด้วยแถบเวลโครเหมือนเดิมนะครับใช้งานง่ายเน้นใช้งานง่ายสะดวกเพราะว่า ลองนึกดูว่าเวลาที่เราเห็นฝนตั้งเขาอยู่ข้างหน้าแล้วเราต้องรีบแข่งกับเวลาในการใส่ชุดกันฝนนะจะมาพิลีพิไลก็คงไม่ใช่แล้วนะครับเร็วกว่าได้เปรียบครับ มาดูครับการติดด้านหน้านะครับมันเป็นทรงแจ็คเก็ตนะครับ ทรงยอดนิยมเพราะว่ามันใส่ง่ายแจ็คเก็ตนะครับถ้าเป็นสเวตเตอร์นี่ไม่ไหวนะมันจะมาสวมเข้าสวมออกนี่ นะครับแล้วส่วนใหญ่เราจะต้องใส่ทับเสื้อกาดหรือเสื้อแขนยาวเสื้อหลักที่เราใช้อยู่แล้วด้วย จะเห็นว่าตรงนี้นะครับผ่าอกมาดูเลยนี่ที่อกนี่ ชั้นนี้นะครับจะเป็นเวลโครนะครับ ยาวเลยตีนตุ๊กแกเนี่ยยาวตลอดความยาวของ เส้นกลางนะครับแล้วมันจะมีตัวปิดอยู่นะครับมีผ้าปิดอยู่เปิดผ้ามานี่ครับถึงจะเจอซิปนะครับซึ่งมันเป็นการปิดทับเพื่อป้องกันการปะทะของเม็ดฝนนี่แหละนะครับคือถ้าบางทีถ้าเราไม่ได้บังซิปไว้เนี่ยมันซึมเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ปิดไว้นะครับซิปนะครับที่ซิปหัวซิปก็จะมีนะครับมีปลายผ้านะครับใส่ถุงมืออยู่นะครับเราก็สามารถที่จะคว้าแล้วก็หาเจอได้นะครับการเปิดการปิดซิปนะครับ มีซิลิโคนเป็นตาโลโก้เลยนะ GIVI ด้วยนะครับที่ปลายของซิปนะครับแล้วก็เป็นซิปซี่หักนะครับขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ นี่ก็ผ่ากลางลำตัวนะครับฉะนั้นเวลาถอดใส่นี่ก็จะ สะดวกง่ายดายนะครับนี่ผ่าออกมาปุ๊บเจออะไรเราจะเจอกับ ซับในซึ่งเป็น ผ้ารู เพื่อเอาไว้ กันระหว่างผิวหนังเรากับตัวเนื้อผ้าที่เป็นผ้ากันน้ำนะครับคือถ้ามันไม่มีผ้าซับตัวนี้เอาไว้เนี่ยนะครับถ้าเราใส่ไปนานๆฝนหยุดตก แล้วเหงื่อออก นะครับมันก็จะติดเนาะไม่รู้มีใครเคยมีประสบการณ์ไหมเหงื่อแบบเหงื่อเต็มแขนเนี่ยใส่เสื้อแขนสั้นเงี้ยขี่ไปปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดผ้าแบบเนี้ย เหงื่อออกมันจะดูดติดผิวหนังเลยนะครับแล้วเวลาที่จะถอดจะใส่มันยากนะครับอันนี้เขาก็รู้ใจเขาก็ให้มาตลอดเลยนะ ลายผ้าเนี้ยผ้ารูเนี่ยที่เห็นเนี่ยผ้าซับในเนี่ย มันจะมีความยาวตลอดความยาวแขนเลยนะครับนะคือถอดทั้งตัวนะง่ายๆซับในให้ทั้งตัวเลยนะครับ ตัว ชายล่างของเสื้อเนี่ย นะครับก็จะมีเชือกเอาไว้ให้ดึงด้วยนะ เอาไว้ล้างอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับนี่เป็นเชือกนะครับแล้วก็จะเป็นตัวล็อกนะครับเป็นเชือกยืดนะครับเป็นตัวล็อกเอาไว้ นะครับเผื่อใครที่ต้องการที่จะรัดให้มันกระชับที่สุดนะครับที่ชายเสื้อก็จะมีเชือกเป็นเชือกยืดนะครับกับตัว ล็อกนะครับที่เป็นตัวกดแบบนี้นะครับอยู่2ด้านเลยของเอวนะครับ สามารถใช้งานได้ให้มันกระชับที่สุดของลำตัวนะครับ แล้วก็แอบเห็นอีกนิดนึงนะครับนี่ตรงข้างๆซิป ตรงหน้าอกนี่แหละ แอบมีซิปเล็กอยู่ซ่อนอยู่ <laughs> เกือบไม่เห็นกันนะครับมันอยู่ชิดกับซิปหลักนะครับอันนี้เป็นซิปเล็กซึ่ง มันจริงๆแล้วคือกระเป๋าครับ กระเป๋า ใหญ่ไหมโอ้โหซุกมือได้ฝ่ามือนึงเลยอะ ใส่ได้อะใส่กระเป๋าตังค์ได้อะเนี่ยดูแล้วเนี่ยได้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมว่าน่าจะใช้ได้สะดวกดีเพราะว่า มันก็ไม่ได้แบบออกไปปะทะถึงขนาดอยู่ด้านนอกมันหลบอยู่มันก็ไม่ได้ลึกมากคือเราเปิดซิปลงมาประมาณสักเกือบ2ฝ่ามือก็จะเจอนะครับก็จะเจอซิป สำหรับกระเป๋าเล็กๆที่หน้าอกตัวนี้อยู่ครับ นี่เป็นส่วนของ เสื้อนะครับเป็นส่วนของเสื้อซึ่ง อันเนี้ยวันเนี้ยผมได้มาลอง fitting ดูผมได้มาลองไซส์ดูนะครับแล้วก็คาดว่าจะได้ใช้งานเร็วๆนี้นะครับในส่วนของการใช้งานจริง เดี๋ยวมีให้ชมกันอีกแน่นอนวันนี้เอาของมาแนะนำกันก่อนนะครับส่วนการใช้งานจริงจะเป็นยังไงเดี๋ยวได้เห็นกันแน่ๆนะครับ แต่ขาดไม่ได้จริงนะชุดกันฝนเนี่ย โดยเฉพาะ ต่อให้เป็นหน้าร้อนก็เถอะ เคยเจอไหมครับพายุฤดูร้อน <laughs> บางทีมันหนักกว่าฝนในฤดูอีกนะ อ่ะจบเรื่องเสื้อไปนะครับเดี๋ยวมาต่อดูกันที่กางเกงครับ นี่กางเกงมาแล้วจะถอยให้ดู ดูแล้ว คือมันเป็นอะไรที่ใช้ง่ายแหละ อันนี้สำคัญนะครับที่ด้านหลังก็จะมี เป็น label นะครับบอกขนาดเอาไว้นะครับเอวจัมครับ เอวจัมอย่างยืดนะครับยืดได้นะครับ แล้วก็ปลายเท้านะครับปลายเท้าเป็นปลายปล่อยนะครับไม่ได้มีจัมนะครับแล้วก็ไม่มีซิปด้วยนะครับใช้งานอย่างสะดวกรวดเร็วไม่ต้องมาหาปลายซิปนะครับแต่ว่าจะเป็นปลายขยายนะครับล็อกด้วยแถบเวลโครนะครับแล้วก็แค่เปิดออกมาปุ๊บนะครับมันพับอยู่นะเห็นปะ นะพับอยู่เราสามารถขยายปลายเพื่อที่จะสอดเท้านะครับได้อย่างรวดเร็วนะ คือถ้ารองเท้าไม่ใหญ่หรือเทอะทะมากนี่ผมว่าน่าจะสอดทะลุออกมาได้เลยทั้งรองเท้านะครับ ตัวนี้ผ้าด้านนอกกับด้านในมันจะเห็นเป็นคนละเนื้อเลยนะนี่ด้านนอกก็จะเป็นผ้าแบบลายมันๆเงาๆนะครับส่วนด้านในนี้ก็จะเป็นผ้าเห็นปุ๊บรู้ปั๊บอะน้ำไม่ทะลุแน่นอนนะครับผ้าแบบนี้นะครับลายด้านๆหน่อยนะครับหนาไหมมันไม่หนามากนะผมว่ามัน อย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกประทับใจครั้งแรกเลยก็คือมันเป็นวัสดุที่ไม่ได้หนาไม่ได้หนักนะครับเหมาะกับการพกพาอันนี้คือแพ็กเกจของเขาเลยนะครับก็คือ ในชุดที่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะครับพอ เก็บใส่ซองที่แถมมาให้แล้วเนี่ยมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้ครับ เนี่ยถุงแค่นี้ นะมันก็กระทัดรัดดีนะ เพิ่มหาที่ซุกแอบแอบหรือ ต่อให้ไม่มีช่องใส่นะเอาแบบ สายรัดรัดไปมันก็ไม่ได้เกะกะอะไรมากนะขนาดเนี้ยแล้วดีไซน์อีกอันหนึ่งที่ผมเพิ่งจะเห็น ยี่ห้ออื่นจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมเพิ่งจะเห็นยี่ห้อนี้มีครับ ก็คือที่ถุงเก็บเนี่ยมันไม่ได้ทึบมันมี รูระบายความชื้นออกไปด้วยเพราะลองนึกถึงความเป็นจริงนะเวลาเราใช้งานเสร็จปุ๊บใช่ไหม ฝนหยุดแล้วเราจอดรถเราก็ ถอดชุดเต็มที่ก็คือแค่สะบัด สะบัดสะบัดสะบัดออกให้เม็ดฝนมันออกไปเม็ดน้ำออกไป แล้วก็จะเก็บนะครับส่วนมากแล้วมันจะเก็บทั้งเปียกๆนั่นแหละ แล้ว กระเป๋าหรือถุงใส่ที่มันทึบเนี่ย มันก็จะแห้งคาถุงนั่น <laughs> โอกาสที่มันจะอับชื้นหรือว่าแบบเป็นคราบอะไรเงี้ยมันก็มีเนาะแต่อันนี้ผมว่าเขาก็น่าจะพยายามที่จะให้มันมีความอับ น้อยที่สุดอ่ะก็เลยทำก้นถุงให้มันเป็น ผ้ารูตะข่ายแบบนี้นะครับ ส่วนก็เป็นไอเดียที่ดีนะเป็นไอเดียที่ดีนะแล้วก็ การล็อกปากถุงก็ทั่วไปครับสมัยนิยมนะครับใช้เชือกแล้วก็ตัวรูดเก็บอย่างนี้เลยนะครับเหลือแค่นี้เอง นิดเดียวครับ ชุดกันฝนของ GIVI ที่มีจำหน่ายที่ BIKEMATE Shop ตรงนี้นะครับ เขามีชื่อรุ่นว่า RSS 04 RSS 04 นะ ชื่อมันก็จะ ไม่รู้สิมันเป็นตัวหนังสือเป็นตัวเลขเป็นรหัสเนาะก็ไม่เป็นไรก็ลองทักทายมานะครับที่ BIKEMATE นะครับถามหาชุดกันฝนนะครับเขาก็จะมีให้เลือกแหละเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาก็จะแนะนำนะครับแล้วถ้ามีเวลามีโอกาสอยากให้เข้ามาลองนะครับมาลอง fitting มาลองสวมใส่ในที่นี้หมายถึงว่ามาพร้อมชุดขับขี่นะครับถ้าเกิดกรณีเราขี่ปกติเราใช้เสื้อตัวไหนขี่เนี่ยก็แนะนำว่าให้เอาเสื้อตัวนั้นมาด้วยเลยนะครับมันจะได้ใส่มันจะได้ลองอ่ะลองให้จบเอาให้พอดีนะครับจะได้ไม่ต้องเดาถึงหน้างานจริงๆมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ราคาจำหน่ายราคาปกติอยู่ที่ 2,400 บาทครับแต่ว่าถ้าเกิด มีช่วงโปรโมชั่น ลดราคาเนี่ยราคาก็จะลดลงไปค่อนข้างเยอะอย่างเช่นตอนนี้ที่ผมมาเนี่ยเป็นช่วงที่เขาโปรอยู่ลดเหลือแค่ 1,400 บาทประหยัดได้ 1,000 บาทเลยนะครับยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นไหมนะครับแล้วก็มีสีสันมีไซส์ชาร์จยังไงเหมาะกับการใช้งานแบบไหนรายละเอียดตรงนั้นนะครับสามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับที่ร้าน BIKEMATE นะครับที่ถนนพระราม 3 กรุงเทพมหานครครับถ้าไม่สะดวกก็ลองโทรเข้ามาหรือว่าติดต่อเข้ามาทางช่องทางในการแชทก็ได้นะครับเอาละครับเดี๋ยวที่ร้านเนี่ยยังมีอะไรให้ผมดูอีกเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆทยอยพาดูอีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับสำหรับร้าน BIKEMATE นะครับสำหรับการสนับสนุนชุดกันฝนเพื่อการทำคอนเทนต์และเดินทางของ KSL RidingSkill และเดี๋ยวจะมีรีวิวมาฝากกันแน่นอนขอบคุณครับ